ระบบ LIM นะครับที่พวงมาลัย Ford Everest สองพันยี่สิบสอง คืออะไรนะครับ ระบบนี้นะครับนะฮะถ้าเรากดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราขับอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกดนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะล็อกนะครับ หมายความว่า คุณจะขับยังไงก็ได้มันจะไม่เกิน ห้าสิบนะก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยผมกดคันเร่งไปให้มันมากกว่า ห้าสิบ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้าสิบ แล้ว ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับพูดง่ายๆล็อกความเร็ว ไม่ให้เกินไม่ให้เกินตามที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการ เช่น สมมุติว่าคุณต้องตั้ง มันจะแตกต่างกับ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัติ ถ้าสมมุติว่าคุณ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลดล็อกก่อนนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ สมมุติว่าคุณขับรถความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนบนทางหลวง คุณต้องการล็อกไม่ให้มันเกินนะครับผมยกตัวอย่างนะ ผมล็อกไว้ที่ หกสิบ นะครับ ผมก็ขับไป มันคราวนี้มันก็จะไม่เกิน หกสิบ นะครับอ่าประมาณนั้นเหยียบไปยังไงมันก็ไปไม่ถึงนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกับนี่ผมลองกด Cruise Control เพิ่มขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะคายระบบตัว LIM ไม่รู้อ่านว่า lim หรือเปล่านะถ้าอ่านว่า lim ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยไม่ได้อ่านข้อมูลเลยมาเลย <laughs> นะครับแล้วกดปุ่มไปกดปุ่มมานะครับ ระบบนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าเนี่ยปุ่มตรงนี้กล้องซูมมานี่ อยู่ที่นิ้วมือตรงนี้ นี่ LIM ครับเวลาขับขับอยู่สมมุติว่าคุณขับทางไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณต้องการไม่ให้ตำรวจมาจับคุณนะครับ คุณก็กดไว้แค่นี้นะแต่ระวัง ระบบนี้นะครับ ถ้าคุณกดค้างไว้ต้องระวังเพราะอะไรคุณอยากจะแซงสิบล้อแซงไม่ขึ้นนะครับ เพราะอะไร ก็มันไปไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บางทีคุณขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณต้องการแซงฉุกเฉิน คุณต้องระมัดระวังระบบนี้เหมือนกันนะถ้าสมมติอันนี้มันจะแตกต่างอันนี้ล็อกนะครับล็อกความเร็วอัตโนมัติ อันนี้ lim นะคนละอันกันอ่ะ จะใช้เมื่อไหร่นะครับ ใช้เมื่อเวลาเราขับทางไกลนะครับ ขับทางไกล หรือคุณจะขับยังไงก็ได้อาจจะบอกว่าโอเค ขับในหมู่บ้านไม่เกิน สามสิบ กิโล ประมาณนี้นะ แต่ผมว่าใช้ในการขับทางไกลมากกว่านะครับนี่ก็คือนิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับของระบบตรงนี้ ถ้าผมกดระบบ lim ตอนนี้นะครับ รถจอดหยุดนิ่งเนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น lim สิบห้านะครับ สิบห้า นี่คือเป็น สิบห้า ไมล์นะฮะ สิบห้า ไมล์ พอดีผมเซตหน้าจอเป็นกิโลกับไมล์นะครับ มันจะขึ้นเป็น สิบห้า ไมล์ อ่า แล้วคราวนี้มันก็จะไม่เกินนะครับ สิบห้า ไมล์ อ่า ผมขับไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะพูดได้ง่าย ถ้าเกิน สิบห้า ไมล์นี่มันก็จะเร่งไม่ออกละ เนี่ย ตอนนี้เร่งไม่ออกแล้วครับ <laughs> นะครับ เร่งไม่ออกแล้วครับ หน่วงยวบยับยวบยับแล้วเป็นเต่าแล้วนะครับ นี่เป็นเต่าบนถนนแล้วผมปลดล็อกดีกว่านะครับ อ่ะ นี่แค่ยกตัวอย่างนะครับ คือกดตอนแรกเนี่ยครับ คือถ้าจากศูนย์เนี่ย สตาร์ทครั้งแรกแล้วจะใช้โหมด lim เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น สิบห้า ก่อนนะครับ แล้วนอกนั้นคุณจะสามารถเซตได้ จะเอา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะตั้งนะครับ ถ้าขับอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับว่าคุณจะใช้ประกอบกันนะครับถ้าผมไม่ใช้อะไรผมก็ กดคลายล็อกอย่าใช้เลยดีกว่าครับนะควรจะไปใช้ในโหมดของทางไกลทางไกลผมว่าส่วนตัวก็อันตรายยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะใช้โหมดนี้ ตรงไหนนะครับ เมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดู นะล็อก อันนี้ใช้แบบในเมือง สิบเก้า อ่ะเนี่ยทางอยู่ในเมืองนี่ ผมว่าลำบากอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปค้นคว้าใหม่ <laughs> ว่าเขาใช้ ระบบนี้กัน นะ เพื่ออะไรนะแต่ผมมั่นใจว่าใช้เพื่อล็อกความเร็วทางไกล ไม่ให้เกินประมาณนั้นแต่มันก็อันตรายนะสมมุติว่าผมฉุกเฉินขึ้นมาผมจำเป็นจะต้องเร่งความเร็วสมมติผมขับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจำเป็นต้องเร่งความเร็วเพื่อแซงรถสิบล้อหรือแซงรถที่มันกำลังแหกโค้งหรืออะไรมาอย่างเงี้ยแล้วผมต้องเร่งมันเร่งไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือถือว่าอันตรายนะส่วนตัวผมว่า เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นระบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะ แต่ก็เดาๆไว้ว่าประมาณนั้นนะเนี่ยถ้าผมจอดจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยนะครับก็กด มันก็จะขึ้น lim นะสิบห้าไมล์ นะฮะเป็นตัวสตาร์ทนะครับ ตอนนี้บก.อยู่กับคุณตอยนะครับ Ford V Group Car อ่ะคุณตอย
ครับ
ไหนลองพูดเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวนี้ครับเราจะเรียกว่าอ่านว่าอะไรครับ
ตัว
แอล ไอ เอ็ม อ่านว่า lim ได้ไหม
limit limit speed อย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ Limit Speed อ่าโอ เค
limit speed ครับ
อ่าอ่าเขาสร้างมาเพื่ออะไรครับ
คือ limit speed เนี่ย มันสร้างมาเพื่อ จำกัดความเร็วบล็อกนิสัยการขับขี่ รถด้วยความเร็วสูงของเจ้าของรถหรือว่าผู้ขับขี่ครับ
อืมอืม
ก็คือเอาง่ายๆมันสามารถเซตได้ตั้งแต่ เซตตั้งแต่ความเร็วต่ำๆเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ผมดันไปตั้งไมค์ไงอันนี้มันเป็นสิบห้าไมล์
อ๋อ
สิบห้าไมล์สิบห้าไมล์
อ๋อสิบห้าไมล์ได้ได้ครับ
อ่าสิบห้าไมล์อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนหน้าจอ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อ่าเอาฟังก์ชันนี้ก่อนก็คือสมมติว่า
ครับ
อ่าฐานที่นั้นจำกัดความเร็วเก้าสิบ
ใช่ครับ
เราก็ตั้งไว้เก้าสิบ
เราตั้งไว้สักแปดสิบห้าอาจจะมีเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อก็คือ สร้างมาเพื่อตรงนี้
สร้างมาเพื่อตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่าอ่าเรากลัวเราขับไวใช่ไหมเราก็บล็อกไว้ก่อน
อ่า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 
ครับบล็อกไว้ก่อนที่ความเร็วเก้าสิบหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
เพื่อไม่ให้เหยียบเกินเนาะ
ครับครับแต่จริงๆแล้วจริงๆผมก็ก็ลองใช้ตรงนี้แล้วบ้างมันก็มีจุดอ่อนอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราเก้าสิบเราบล็อกไว้แล้วต้องการแซงสิบล้อพอดีแล้วลืมกดมันเหยียบไม่ขึ้นเลยนะถูกต้องไหมจังหวะนั้นเราต้องนิ้วเราต้องไวปุ๊บเลย
ถ้าถ้า ครับ โอเคครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าอ่าอ่าโอเคนะ
คือคือที่ที่บกลองนี่คือเหยียบจมไหมครับ
เหยียบจมมันไม่มีแรงเลยก็สมมุติผมตั้งไว้หกสิบ
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วคราวนี้ผมจะแซงแซงสิบล้อแซงไม่ได้เลยผมหกสิบมันมันมันล็อกเลยใช่ไหมครับมันกดคันเร่งไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันมัน
ครับ
หายไปเลยจากอากาศเพราะมันได้แค่หกสิบนิ้วเราก็ต้องมาตรงนี้ให้ทันกดปึ๊กแล้วมันก็ค่อยค่อยแซงได้เพราะฉะนั้นใครจะใช้ระบบนี้ก็ต้องระวังด้วย
ครับก็ เลือกใช้นิดนึง
อ่าครับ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 
ครับ โอเคครับผม
สนใจคาราวานเที่ยวเมืองจีนในสปป.ลาว เมืองต้นผึ้ง เมืองบ่อเต็น เมืองเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ของพญามังกรจีน ในดินแดนสปป.ลาว ดูบ้าน ดูเมือง ดูเศรษฐกิจ ที่นี่ใช้เงินหยวนและพูดจีนเท่านั้น ออกเดินทาง สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า สนใจร่วมทริปคาราวานกับบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด